มีใครชอบความรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ความรู้สึกที่เปิดกล่องรองเท้าแล้วก็ลุ้นรองเท้าใหม่ในกล่องของเรา ความเครียดความเหนื่อยต่างๆ ที่มีก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เมื่อได้เห็นรองเท้าใหม่ในกล่อง แม่มันดีต่อใจจริงๆ ตูนเพิ่งสั่งรองเท้าใหม่มาคู่นี้เนี่ยเล็งมานานแล้วค่ะ Curry One Low Flow Toe สี Northern Light ดีงามมากๆ จนต้องเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน Curry One Flow Toe เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการเอา Curry One มาปัดฝุ่น แล้วก็อัปเดตให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวคิดว่า UA ทำได้ดีมากๆ นอกจากเทคโนโลยีต่างๆ แล้วเนี่ยโดยเฉพาะ Flow ที่ดีแบบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วใส่สบาย สิ่งที่ตูนชอบมากก็คือลุคโดยรวมที่ดูโมเดิร์นผสมผสาน แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ด้วยนะคะ ลงตัวมากๆเลย โดยเฉพาะสี Northern Light นี่แหละค่ะ ผู้ชายใส่ก็เท่ผู้หญิงใส่ก็สวยสดใส โดยปกติแล้วตุนจะซื้อรองเท้ากับทาง Hoop Station ตลอดเลยค่ะ สินค้าบาสเกตบอลต่างๆของเขาเนี่ยครบถ้วน ใครสนใจอยากจะช็อปอะไรก็แวะไปช็อปได้ที่เว็บไซต์หรือว่า Line แอดเลยนะคะสำหรับ FC 23 Mania มีส่วนลดให้อีก 10%ด้วยค่ะ เป็นความสุขในชีวิตที่หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตัวกันมินเอก็มีกว่าทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่เกม 4 ของฝั่งตะวันออกกันต่อเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้แต่ละเกมค่ะ มันเหลือเกินนะคะ ลุ้นกันหายใจหายคอในแทบจะไม่ทั่วท้อง ไม่อยากจะให้แฟนๆบาสชาวไทยคนไหนพลาดเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมโหลด NBA App นะคะ แล้วก็สมัคร NBA League Pass ตอนนี้ 300 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถดูได้จนจบ NBA Finals เลยนะคะ เรามาเข้าสู่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT แล้วก็บ้านเราแน่นอนค่ะ NBA App ผ่าน NBA League Pass แล้วก็ True Vision Miami Heat เปิดบ้านรับการมาเยือน Boston Celtics ค่ะ
ในเกมวันนี้ทั้ง 2 ทีมยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมจากในเกมที่ผ่านมานะครับ พอเข้าสู่เกมเราเห็นสัญญาณที่ดีของ Boston Celtics พวกเขามีการยิงที่ดีทั้งวงในและก็วงนอกพร้อมกับเน้นเกมรับ แต่ทาง Miami Heat เองเนี่ยก็ไม่ได้กังวลใดๆนะครับ เพราะว่านำห่างเหลือเกินถึง 3-0 พวกเขายังคงอยู่ในเกมของตัวเองนำโดยจิมมี่บัตเลอร์มีการตอบโต้คืนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 หรือว่า 3 คะแนนเช่นเดียวกัน Miami Heat เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 ทาง Celtics ได้ความแม่นของอัลฮอร์เฟิร์ดกลับมานะครับการยิง 3 คะแนนของตัวเขาโชะโชะโชะเลยก็เลยทำให้ทางเซลติกมีการ run ชุดใหญ่นะครับร่วมกับเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์พวกเขา run 14-5 กลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำหลังจากนั้นก็ผลัดกันนำผลัดกันตามสนุกมากๆเลยนะครับแต่ทางไมอามี่ฮีทยังได้ความแรงอย่างต่อเนื่องของเคเลบมาตินและก็เกฟวินเซนต์มีการยิงการข้ามทำได้อย่างดีมากๆเลยนะครับทั้งสองคนมีการยิงเป็นชุดๆให้กับทางไมอามี่ฮีทเลยนะครับจบครึ่งแรกเป็นไมอามี่ฮีทที่นำอยู่ 6 แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเป็นของ Boston Celtics บ้างนะครับพลพรรคของ Celtics ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์เดอริกไวท์รวมไปถึงมาคัสมาทุกคนรวมพลังกันนะครับแล้วก็ต่อสู้ทำได้ดีม มากๆเลย มีการ run ชุดใหญ่นะครับ 16-0 กลับขึ้นมาเป็นฝ่ายนำแล้วก็ครองโมเมนตัมของเกมไมอามี่ฮีทนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงพลาดหรือว่าจะเป็นการ turnover ก็เลยค่อยๆโดนบอสตันเซลติกเนี่ยอัดเป็นชุดๆเลย แม้ว่าพวกเขาจะตั้งตัวได้นะครับแล้วก็ได้การเล่นที่ดีของจิมมี่บัตเลอร์กดคนเดียวถึง 15 แต้มต่อสู้กับเจสันเททัมที่กดคนเดียวถึง 14 แต้มเช่นเดียวกัน และพอเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายนะครับทางไมอามี่ฮีทเนี่ยพยายามไล่บี้แบบสุดๆเลย แต่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยทางเซลติกส์ก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้พวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกแล้วเจสันเททัมระเบิดฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 การยิงระยะกลาง ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวของเขามีการยิง field goal ในควอเตอร์ที่ 4 ลง นอกจากการยิง 3 คะแนนวงนอกที่ดีไม่มีแผ่วนะครับเรายังเห็นการเล่นเกมรับวันนี้เห็นแกรนท์วิลเลียมเนี่ยบล็อกใส่จิมมี่บัตเลอร์เราเห็นการบล็อกของเจสันเททัมใส่เกฟวินเซนต์ในท้ายที่สุดบอสตันเซลติกส์ไม่ยอมโดนกวาดซีรีส์ง่ายๆนะครับพวกเขาบุกมาเอาชนะไมอามี่ฮีทได้สักที 116-99 ตามซีรีส์มาเป็น 3-1 นะครับสำหรับไมอามี่ฮีทนะครับย้อนกลับไปในเพลย์ออฟที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมเจอกันในนัดชิงสายแต่ในครั้งนั้นไมอามี่ฮีทเป็นฝ่ายแพ้ไปในเกม 7 หลังจากที่แพ้ปุ๊บเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์มาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับเขาบอกว่าในปีถัดไปก็คือปีนี้เนี่ยแหละพวกเขาจะกลับมาในนัดชิงสายและจะต้องเอาชนะให้จงได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้จิมมี่บัตเลอร์และก็พลพรรคของไมอามี่ฮีทเนี่ยใช้เวลารอ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับที่จะกลับมาเจอกับเซลติกส์ชุดนี้ ทีมที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาควรจะต้องเอาชนะให้ได้จากเพลย์ออฟที่ผ่านมา และบัดนี้พวกเขามีโอกาสแล้วล่ะครับในเกมวันนี้ทุกคนในทีมของไมอามี่ฮีทเนี่ยต่างก็ตั้งใจที่จะปิดซีรีส์ให้จงได้ แสดงให้เห็นในสิ่งที่จิมมี่บัตเลอร์เคยพูดเอาไว้ แต่พอเข้าสู่เกมมาเนี่ยนะครับทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่ไมอามี่ฮีทต้องการ ในช่วงต้นเกมเนี่ยเรายังมองไม่ออกนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสูสีสนุกมากๆเลย แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนั่นคือจิมมี่บัตเลอร์แบม อเดบโยและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเควินเลิฟยังมีส่วนร่วมกับเกมบุกน้อยเกินไปนะครับราวกับว่าพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยไม่ค่อยเร่งไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับแม็กซ์ สตรูสก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยการยิงวงนอกที่เป็นจุดเด่นของตัวเขาไม่ค่อยร้อนแรงแม้ว่าเจ้าตัวจะช่วยทีม rebound ได้ดีก็ตามพอเข้าสู่ครึ่งหลังครับจิมมี่บัตเลอร์ค่อยๆเดินเครื่องโดยเฉพาะควอเตอร์ที่ 3 เขากดคนเดียวถึง 15 แต้มนะครับจาก 29 แต้มที่ตัวเองทำได้ แต่มันก็ไม่มากพอจริงๆครับเพราะว่าแบม อเดบโยยังคงหายอยู่ แต่ทางไมอามี่ฮีทเองเนี่ยก็ยังคงได้เกมที่ดีต่อเนื่องมากๆนะครับของเกฟวินเซนต์แม้ว่าการยิง 3 คะแนนวงนอกวันนี้จะไม่ค่อยร้อนแรงเท่าเกมที่ผ่านมาก็ตาม แต่เขาก็ยังมีการข้ามให้พวกเราได้เห็นอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับยังโชคดีที่ในช่วงควอเตอร์ที่4นะครับเราเห็นข้อเท้าซ้ายของเขาเนี่ยพลิกแต่ยังสามารถกลับมาได้นะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันไปเนี่ยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจะต้องปวดมากขึ้นจะต้องบวมมากขึ้นจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องส่งผลในการเล่นในเกมถัดๆไปอย่างแน่นอน ในส่วนของทัพสำรองนะครับเคเลบมาตินยังคงมีผลงานที่ดีอย่างเหลือเชื่อโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกสาเหตุที่ทำให้ทางไมอามี่ฮีทเนี่ยยังเป็นฝ่ายขึ้นนำได้เพราะว่าผลงานของเคเลบมาตินเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิง 3 คะแนนเขายิงคนเดียวไม่พลาดเลยนะครับ field goal ยิง 6 เข้า 6 กดคนเดียวถึง 14 แต้มก็เลยทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมไมอามี่ฮีทนะครับที่หลังจากจบครึ่งแรกแล้วมีการยิง field goal เยอะขนาดนี้โดยที่ไม่พลาดเลยเป็นรองแค่คนเดียวนะครับนั่นคือฮัสซานไวไซยิง 7 เข้า 7 ในปี 2016 แล้วก็มาเป็นเคเลบมาตินในวันนี้เนี่ยนะครับยิง 6 เข้า 6 ในช่วงครึ่งแรกน่าเสียดายเหลือเกินที่พอเข้าสู่ครึ่งหลังการเล่นเกมบุกของตัวเขาค่อยๆตกลงการยิง 3 คะแนนเราเห็นความผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับมีเพียงแค่ 2 แต้มเรียกว่าเจอพลพรรคของเซลติกเนี่ยเบรกอยู่เลยนะครับเช่นเดียวกับดันแคนโรบินสันที่ในเกมวันนี้เปลี่ยนตัวลงมาการยิง 3 คะแนนวงนอกไม่ได้สร้างปัญหาให้กับทางทีมเซลติกได้เลยแม้ว่าคายรารีนะครับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ระดับแชมป์ตัวเก่าของทั้งทีมวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำแต้มได้อย่างโดดเด่นนะครับแม้ว่าตัวของเขาจะพยายามเล่นเกมรับนะครับช่วยทั้งขโมยช่วยทั้งดักแท็กช่วยทั้งป้องกันทุกอย่างครับมีการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มมีการ rebound แต่มันก็ไม่ได้มีผลที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใดๆได้นะครับปัญหาของไมอามี่ฮีทเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง quarter ที่3นะครับตามปกติแล้วในซีรีส์นี้เนี่ยเรามักจะได้เห็นไมอามี่ฮีทเนี่ยทำได้ดีในช่วงครึ่งหลังแต่วันนี้กลายเป็นเซลติกส์เกมบุกของไมอามี่ฮีทเนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนชะงักไปนะครับการถ่ายเทบอลที่ไหลลื่นของพวกเขาก็หายไปมันเลยทำให้จังหวะในการยิงต่างๆเนี่ยเป็นจังหวะที่ยิงค่อนข้างยากนะครับพอถ่ายเทบอลไม่ดีแบบนี้เราก็เห็นการยิงที่ผิดพลาดมากขึ้นนะครับเต็มไปด้วยการ turnover ในช่วง quarter ที่3นะครับเราจึงเห็นไมอามี่ฮีทเกือบ 5 นาทีเลยนะครับที่พวกเขาไม่มีสักแต้มเดียวมันก็เลยทำให้ทางเซลติกเนี่ยค่อยๆคลองการนำนะครับคลองโมเมนตัมของเกมและในท้ายที่สุดก็สามารถเข้าป้ายเอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับเอริกสโปสตาหัวหน้าโค้ชของไมอามี่ฮีทเนี่ยก็ได้ออกมาบอกเลยว่าวันนี้ลูกทีมของพวกเขาเนี่ยโดนทางบอสตันเซลติกเนี่ยอัดคืนวันนี้เป็นการพ่ายแพ้แบบที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นต้องให้เครดิตการต่อสู้ของบอสตันเซลติกส์จริงๆนะครับพร้อมกับบอกด้วยว่าบอสตันเซลติกส์ในเกมวันนี้เนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะดังนั้นทีมของพวกเขาจะต้องรวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้โอกาสในครั้งนี้เนี่ยปิดซีรีส์ในการเล่นเกมเยือนให้จงได้ในส่วนของแบม อเดบโยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าทุกคนทราบกันดีว่าในการปิดซีรีส์เนี่ยมันยากขนาดไหนเพราะว่าจะต้องเจอกับทีมตรงข้ามนะครับที่จะต้องสู้ตายและผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แต่พวกเขาก็ไม่ได้กลัวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ในเกมถัดไปแน่นอนเช่นเดียวกับตัวของเคเลบมาตินที่ออกมาบอกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถที่จะปิดซีรีส์ในบ้านของตัวเองได้ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยแต่ทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าตามปกติแล้วเนี่ยไมอามี่ฮีทเนี่ยไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับแบบนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับทีมของพวกเขามากกว่าก็เป็นไปได้และปิดท้ายกับจิมมี่บัตเลอร์นะครับที่ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ตัวของเขาโดน NBA สั่งปรับ 25,000 เหรียญนะครับหรือกว่า 850,000 บาทเนื่องจากหลังจบเกม 3 ที่ผ่านมาตัวของเขาปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อตามกฎของทั้ง NBA นะครับนักกีฬาที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นหลังจากจบเกมจะต้องพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับตามคำขอในเพลย์ออฟปีนี้จิมมี่บัตเลอร์เป็นคนที่ 2 แล้วนะครับที่ทางลีกเนี่ยสั่งปรับ 25,000 เหรียญจากการปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่อจากดิลลอนบรูควันนี้เจ้าตัวพร้อมให้สัมภาษณ์แล้วล่ะครับไม่อย่างนั้นโดนปรับอีกแบบนี้เซ็งแน่นอนตัวของเขาบอกเลยนะครับว่าจะไม่ยอมให้การพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยมามีผลต่อสภาพจิตใจใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวเขาจะบอกให้ทุกคนเนี่ยไปดื่มไวน์จิบเบียร์นะครับฟังเพลงแล้วก็ยิ้มพร้อมกับรวมพลังในเกมถัดไปพวกเขาจะต้องปิดซีรีส์ให้จงได้นะครับที่บอสตัน หลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่าไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยหายไปไหนไทเลอร์ฮีโร่มีอาการบาดเจ็บที่กระดูกนิ้วกลางนิ้วนางที่มือขวาหักนะครับแต่ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เอริกสโปรซาก็ได้มาอัปเดตให้บรรดาสื่อและก็แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้ทราบตอนนี้ตัวของไทเลอร์ฮีโร่สามารถกลับมาทำการซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการยิงการเคาะลูกบาสแต่ยังไม่มีกำหนดเวลาชัดเจนนะครับว่าจะสามารถกลับลงสนามช่วยทีมได้เมื่อไหร่แต่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทางไมอามี่ฮีทสามารถเข้าสู่ NBA Finals ได้ไทเลอร์ฮีโร่ไม่ยอมพลาดโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวเขาอย่างแน่นอนแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยนะครับพวกเขาจะต้องผ่าน Boston Celtics ให้ได้ก่อนจะปิดซีรีส์ได้หรือเปล่าเกมหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันนะครับหันไปดูในส่วนของ Boston Celtics กันนะครับหลังจากที่ทีมของพวกเขาแพ้อย่างน่าอับอายเหลือเกินในเกม 3 ที่ผ่านมาก็โดนบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยโอ้โหวิจารณ์กันยับไปหมดเลยนะครับเรียกว่าในเกมวันนี้เนี่ยดูแค่ว่าจะโดนกวาดหรือเปล่าหรือว่าจะยื้อไปได้อีกสักเกมหนึ่งแค่นั้นเองไม่มีใครคิดเลยนะครับว่า Celtics จะสามารถกลับมาได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนในทีมของ Boston Celtics เขาคิดนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยทั้งเจเรนบราวน์แล้วก็มาคัส สมาร์ทเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอย่าให้พวกเขาได้ชนะได้สักเกมหนึ่งนะอะไรหลายต่อหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นไปได้เข้าสู่เกมในวันนี้ทาง Celtics ยังคงเลือกใช้เดริกไวท์นะครับขึ้นมาเป็นตัวจริงยังคงใช้โรเบิร์ตวิลเลียมเป็นสำรองอยู่และในเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเดริกไวท์เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับทางทีม Celtics ได้เป็นอย่างดีเราเห็นการพยายามเล่นเกมรับนะครับการพยายามป้องกันต่างๆและก็ยังมีการยิง3คะแนนการทำแต้มจากตัวเขาเนี่ยแหละวันนี้ก้าวขึ้นมาได้ถูกเกมมากๆเลยกดไป16แต้มร่วมกับเจเรนบราวน์ที่ในซีรีส์นี้เนี่ยยังคงเป็นซีรีส์ที่เขามีการยิงติดๆขัดๆจาก2รอบแรกที่ผ่านมานะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยอยู่ที่ 24-25 แต้มต่อเกมแต่ในซีรีส์นี้ที่เจอกับไมอามี่ฮีทเนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยตกมาเหลือเพียงแค่ 14-15 แต้มต่อเกมเท่านั้นเองนะครับในช่วงครึ่งแรกการทำแต้มของเจเรนบราวน์ยังคงดูเงียบๆอยู่นะครับแม้ว่าจะพยายามทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ดีนะครับการยิงระยะกลางของตัวเขาค่อยๆกลับมามีความมั่นใจมากขึ้นแม้ว่าการยิง3คะแนนยังคงแย่อยู่ต่อเนื่องก็ตามเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของเจเรนบราวน์เนี่ยทำไปอีก17แต้มแล้วก็ไม่ใช่แค่เจเรนบราวน์คนเดียวนะครับที่มีการยิงที่ตกลงมีผลงานการเล่นในภาพรวมที่ตกลงตัวของมาคัส สมาร์ทแล้วก็อัลฮอร์เฟิร์ด2คนนี้เนี่ยก็ผลงานตกลงด้วยเช่นเดียวกันแต่ในเกมวันนี้ทั้ง2คนก็พยายามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับมาคัส สมาร์ทในช่วงแรกไม่มีแต้มเลยครับยังยิงไม่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นการลุยการยิง3คะแนนแต่ในท้ายที่สุดตัวของเขาก็ไม่ยอมหายไปจากเกมนะครับแม้ว่าการเล่นเกมรับในภาพรวมอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นก็ตามแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นการยิง3คะแนนของตัวเขานะครับวันนี้ยิง3คะแนนลงไป3ลูกทุกครั้งที่มาคัส สมาร์ทยิงลงเนี่ยโอ้โหแฟนๆของไมอามี่ฮีทเนี่ยถึงกับเซ็งมากๆเลยไม่ได้แตกต่างกับอัลฮอร์เฟิร์ดนะครับที่ในเกมวันนี้สัมผัสในการยิง3คะแนนของเขาเริ่มกลับมาวันนี้เจ้าตัวช่วยยิง3คะแนนลงไปอีก3ลูกนะครับด้วยการยิง field goal เนี่ยระดับ 50%ถ้าเกิดตัวของอัลฮอร์เฟิร์ดสามารถมีการยิง 3 คะแนนที่ดีกลับมาได้นะครับเกมเกมหนึ่งเนี่ยยิงสัก 3 ลูกอย่าเป็นอย่างน้อยนะครับจะยิ่งทำให้การเล่นเกมบุกของ Boston Celtics มีมิติที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น ในส่วนของทัพสำรองนะครับทางทีมยังคงใช้ 3 rotation หลักมัลคอมบร็อกดอนยังคงมีการเล่นเกมบุกที่แย่ต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันนะครับแต่ยังโชคดีที่ในเกมวันนี้ได้ 2 วิลเลียมเนี่ยแหละที่ก้าวขึ้นมาช่วยโรเบิร์ตวิลเลียมยังคงทำได้ดีนะครับในการเล่นเกมรับวันนี้เราเห็นเขาบล็อกงามๆใส่จิมมี่บัตเลอร์แบบหัวตุ้มเต็มๆเลย แล้วก็ยังมีการรับการส่งแล้วก็ปิดแต้มใต้แป้นของตัวเขานะครับก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจเหลือเกินนั่นคือแกรนท์วิลเลียมที่วันนี้เนี่ยโฟกัสแบบสุดๆเลยนะครับเราเห็นการยิง 3 คะแนนที่ดีตั้งแต่ที่เขาลงมาในสนามเลย วันนี้ช่วยทีมยิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูก ระดับการยิง 3 คะแนนในซีรีส์นี้ของแกรนท์วิลเลียมเนี่ยสูงถึงระดับ 60%เลยนะครับและที่สำคัญหลังจากยิง 3 คะแนนลงในวันนี้เนี่ยไม่มีการกระตุกต่อมหงุดหงิดของจิมมี่บัตเลอร์นะครับดังนั้นแฟนๆสบายใจได้ ตัวของเขามุ่งมั่นมากเลยไม่ว่าจะเป็นการ rebound การช่วยชนช่วยบวกต่างๆนะครับวันนี้ตัวของแกรนท์วิลเลียมทำได้ดีมากๆ แต่ในเกมวันนี้ของเซลติกส์ยังไงก็ต้องยกให้กับเจสันเททัมนะครับที่ในเกมวันนี้เล่นสมก็เป็น All NBA First Team กันสักหน่อยเขาเริ่มเดินเครื่องของตัวเองตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยพยายามทำแต้มของตัวเอง แม้ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ร้อนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเกมยังคงทรงๆอยู่ แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 3 เข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยแหละครับเจสันเททัมค่อยๆเดินเครื่อง เราเห็นการข้ามการยิง 3 คะแนนที่ดีนะครับในช่วง quarter ที่ 3 กดคนเดียวถึง 14 แต้ม quarter ที่ 4 ก็ยังคงมีความต่อเนื่องนะครับในที่สุดเขาก็ยิง field goal ในช่วง quarter ที่ 4 ลงสักทีครึ่งหลังกดคนเดียวถึง 25 แต้มจาก 33 แต้มที่ตัวเองทำได้นะครับและก็ไม่ใช่มีแต่การทำแต้มอย่างเดียวเขายังคงช่วย rebound ในช่วงครึ่งแรกทำแต้มไม่ได้ก็พยายามสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มแทนเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ทำไปถึง 33 แต้ม 11 rebound กับ 7 assist นะครับเป็น double double อย่างเดียวไม่พอนะครับวันนี้ยังมีการยิง 3 คะแนนลงไปอีก 4 ลูก ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยกลายมาเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งตลอดกาลของ Boston Celtics ที่มีการยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดในการแข่งขัน Playoff ตอนนี้ยิงลงไปทั้งหมด 222 ลูกนะครับและก็ยังงงนับต่อไปแซงหน้าพอลเพียสที่ทำเอาไว้ได้ 219 ลูกเป็นที่เรียบร้อย มากไปกว่านั้นในเกมวันนี้ยังถือว่าเป็นเกมที่ 16 ในชีวิตการเล่น NBA Playoff ของเจสันเททัมเองนะครับที่เขามีเกมระดับอย่างน้อย 25 แต้ม 10 rebound กับ 5 แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลของ Boston Celtics นะครับเป็นรองแค่ตำนานของทีมอย่าง Larry Bird ที่ทำเกมระดับแบบนี้ได้ 26 เกม ถ้าเกิดจะมีใครทำลายสถิติของ Larry Bird ได้ก็คงจะมีแต่เจสันเททัมแต่เพียงผู้เดียวแล้วล่ะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมนี้อยู่เนี่ยนะครับต้น quarter ที่3เนี่ยสถานการณ์ของ Boston Celtics ก็ยังไม่ดีนะครับพวกเขายังตกเป็นฝ่ายตาม Miami Heat กว่า 9 แต้มแต่หลังจากที่ตัวของเจสันเททัมค่อยๆเดินเครื่องนะครับเราเห็นการยิง3คะแนนติดต่อกัน 2 ลูก หลังจากนั้นเนี่ยแหละพลพรรคของ Celtics ก็ร่วมมากับเจสันเททัมเป็นชุดเลยนะครับพวกเขาได้การ run ชุดใหญ่ในช่วง quarter ที่3เนี่ย Celtics ทำได้ถึง 38 แต้มนะครับก็เลยจากที่ตามอยู่ 9 แต้มช่วงต้นควอเตอร์ปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 4 เป็นฝ่ายนำ9แต้มครับและพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 4 Celtics ไม่ยอมพลาดอีกแล้วนะครับเหมือนในช่วงเกม 1 เกม 2 ที่มาแป๊กในช่วงควอเตอร์สุดท้ายและในท้ายที่สุดก็แพ้ไป มาจนถึงตอนนี้ Celtics บอกไม่ยอมยังไงเกมวันนี้ก็ต้องเอาชนะให้จงได้ และในท้ายที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ จุดแตกต่างมากที่สุดในเกมวันนี้นะครับนั่นคือการยิง 3 คะแนนลง ในที่สุด Celtics ก็แสดงให้พวกเราแฟนบาสได้เห็นนะครับว่าพวกเขาคือทีมอันดับ 2 ในฤดูกาลปกติฤดูกาลนี้นะเป็นรองแค่ Golden State Warrior ที่มีการยิง 3 คะแนนลงต่อเกมระดับ 16 ลูกต่อเกมนะครับไม่ธรรมดา วันนี้พวกเขายิง 3 คะแนนลงไปถึง 18 ลูกมากกว่าค่าเฉลี่ยสถิติของตัวเองด้วยซ้ำไป ในขณะที่ทาง Miami Heat เนี่ยยิง 3 คะแนนลงเป็นแค่ 8 ลูกนะครับความแตกต่างถึง 10 ลูกเท่ากับ 30 แต้มนี่ถือว่ามหาศาลมากๆเลยนะครับและในช่วง 14 เกมหลังสุดเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า Celtics มีการยิง 3 คะแนนระดับอย่างน้อย 15 ลูกได้ในเกมการแข่งขัน พวกเขาชนะ 7 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดยิง 3 คะแนนไม่ถึง 15 ลูกปุ๊บเนี่ยพวกเขาแพ้ 6 เกมรวดเลย เรียกว่าจุดในการยิง 3 คะแนนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหลือเกินนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่มีแต่การยิง 3 คะแนนที่ดีกว่านะครับพวกเขายังมีการเล่นเกมรับที่ดีกว่า มีการบล็อกที่ดีกว่า มีการขโมยที่ดีกว่าพอมีการเล่นเกมรับที่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้เล่นเกมสวนกลับเร็วได้ดี พวกเขาก็ทำแต้มจากการเล่นเกมสวนกลับเร็วได้มากกว่าไมอามี่ฮีทด้วย ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ Celtics เล่นสมกับเป็นทีมที่ชนะในฤดูกาลปกติถึง 57 เกมเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับโจแมสซูล่าหัวหน้าโค้ชของทั้งทีมก็ได้ออกมาบอกว่าลูกทีมของพวกเขาทุกคนเนี่ยห้ามรู้สึกสบายใจห้ามประมาทเด็ดขาดที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้เกมหนึ่งนะครับยังคงต้องอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาต่อไปไม่มีทางเลือกครับและก็จะต้องรักษาความมุ่งมั่นความทุ่มเทความโฟกัสต่างๆ แบบในเกมวันนี้นะครับสำหรับการแข่งขันถัดไป เช่นเดียวกับมาคัส สมาร์ทนะครับที่บอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือจะต้องชนะในเกมถัดไปให้จงได้ แม้ว่าจะรู้ดีว่าจะต้องต่อสู้กับโอกาสที่ริบหรี่เหลือเกินในการกลับมาคว้าชัยชนะในซีรีส์นี้ก็ตาม ในส่วนของเจเรนบราวน์นะครับเขารู้ดีว่าบรรยากาศของทีมที่ตามอยู่0-3 ในห้องพักนักกีฬาเนี่ยจะพังขนาดไหน ดังนั้นทุกคนในทีมเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นนะครับพร้อมกับบอกด้วยว่าถ้าเกิดพวกเขาสามารถกลับมาในสนามแห่งนี้ได้นะครับตัวของเจเรนบราวน์หมายความว่าถ้าเกิดกลับมาในเกม 6 ได้ พวกเขาทุกคนจะต้องรู้สึกดีอย่างแน่นอน ปิดท้ายกับเจสันเททัมนะครับที่บอกเลยว่าทุกคนในทีมวันนี้เนี่ยต้องการที่จะรักษาฤดูกาลของพวกเขาเอาไว้ วันนี้ทุ่มเทในการต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นมากๆเลยนะครับสามารถเบรกเกมบุกของไมอามี่ฮีทอยู่พอเบรกเกมบุกอยู่ปุ๊บมีการเล่นเกมสวนกลับที่ดี สามารถเข้าไปวางบอลได้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับหรือว่าจะเป็นการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษพอทำแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้การยิงระยะอื่นๆของพวกเขาเนี่ยรู้สึกง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่เจสันเททัมออกมาบอกนะครับและในท้ายที่สุดวันนี้ Boston Celtics ก็เอาตัวรอดได้นะครับพวกเขาไม่ยอมโดนกวาดซีรีส์ครั้งสุดท้ายที่ทาง Boston Celtics แพ้แบบ 4 เกมติดต่อกันนะครับก็คือช่วงเวลานี้เนี่ยแหละเมื่อปี 2021 นานมากๆแล้วนะครับกว่า 2 ปีที่ทางทีมไม่แพ้ใคร 4 เกมติดต่อกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับเป็นอย่างที่มาคัส สมาร์ทบอกครับว่าโอกาสของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงริบหรี่อยู่ทีม Celtics แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะตามซีรีส์มาเป็น 1-3 ก็ตามนะครับแต่เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้ว่าสถานการณ์ของทีม Celtics เนี่ยตั้งต้นด้วยการตาม 0-3 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA หลังจากที่ Denver Nuggets สามารถกวาดซีรีส์ใส่ LA Lakers ได้เกิดขึ้นทั้งหมด 150 ซีรีส์นะครับสำหรับทีมที่ตาม 0-3 แล้วไม่สามารถกลับมาได้ ยังไม่เคยมีสักทีมเลยครับที่จะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะในซีรีส์ได้ เราต้องมาติดตามชมกันนะครับการที่ทั้ง Celtics จะกลับมาชนะในซีรีส์นี้ได้เนี่ยจะต้องสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมา พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมเกมถัดไปนะครับเป็นเช้าวันศุกร์ 7:30 นเกม 5 เนี่ยแหละครับถ้าเกิดผ่านมาได้เนี่ยโอ้โหสนุกแน่นอนครับ
เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆของ Celtics ที่ดูอยู่ในวันนี้ Celtics ไม่ยอมให้โดนกวาดค่ะมิเน่โอ้โหสุดยอดจริงค่ะเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปต่อกันเกม 5 ต่อ
<laughs>